เราจะเห็นภาพที่น่าปวดใจของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่อยู่ภาคเหนือตอนนี้นะครับได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างจริงๆหนึ่งในนั้นคือคุณบุ๋มรัญญาศิยานนท์โพสต์ขอความช่วยเหลือด่วนครับหลังคุณพ่อที่ป่วยติดเตียงต้องนั่งแช่น้ำอยู่ในบ้าน คุณบุ๋มรัญญาศิยานนท์โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับเผยให้เห็นสภาพบริเวณบ้านที่ถูกน้ำท่วมชั้นหนึ่งพร้อมกับข้อความระบุว่าวอนช่วยเหลือคุณพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตนั่งแช่น้ำที่ชั้นหนึ่งเพราะไม่สามารถขึ้นชั้นบนไหว ตอนนี้แม่น้ำยมขึ้นสูงสะพานข้ามไม่ได้แล้วค่ะ โทรกู้ภัยไม่ได้สักเบอร์หมายเลขหน่วยราชการติดต่อไม่ได้เลย ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปนะครับก็มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากครับ ล่าสุดนะครับว่าที่ร้อยตรีเศรษฐวุฒิคำวิเศษสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเด่นชัยกรรมการสมาคมกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนำทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่เข้าช่วยเหลือนายอดุลซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณบุ๋มนะครับที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ออกมาจากบ้านแล้วก็พาไปยังศูนย์อำนวยการได้อย่างปลอดภัยแล้วหลังจากที่คุณพ่อต้องนั่งแช่น้ำตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็มีการนำตัวคุณพ่อส่งโรงพยาบาลแพร่นะครับเนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียครับ
ครับตอนนี้นะครับ ทางกู้ภัย สมาคมกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่กู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญแล้วก็กู้ภัยสูงเม่นนะครับเทศบาลตำบลสูงเม่นได้ช่วยนะครับคุณลุงอดุลนะครับตอนนี้กำลังนำส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลแพร่นะครับเนื่องจากคุณลุงมีอาการอ่อนเพลียนะครับ
ล่าสุดคุณบุ๋มรัญญาโพสต์ข้อความค่ะ บอกว่าขอกราบขอบพระคุณฝันดีที่ช่วยประสานช่วยเหลือคุณพ่อที่ติดกระแสน้ำอยู่ที่บ้านเมืองแพร่นะคะ กราบขอบพระคุณสทปิ่นเด่นชัยที่ช่วยพ่อออกมา ขอบพระคุณเรือของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ที่เข้าช่วยเหลือคุณพ่อ และขอบพระคุณทุกท่านในทีมช่วยเหลือ ตอนนี้คุณพ่อของเธอปลอดภัยนะคะ ถึงโรงพยาบาลแพร่เรียบร้อยค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนพี่น้องมิตรสหายและสื่อมวลชนทุกช่องทางที่ช่วยเหลือและห่วงใยค่ะ
สำหรับสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ยังได้ออกช่วยเหลืออพยพประชาชนออกจากพื้นที่น้ำท่วมนะครับและยังแจกอาหารน้ำดื่มให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยครับ